สำหรับไดโนเคลนะคะ ตัวนี้เขาจะชอบมีหนอนนะคะ หนอนแล้วก็แมลงก็ถ้าไม่อยากให้ใบเขามีรูก็ให้ส่องหนอนตอนกลางคืนนะคะ เขาจะออกหากินกลางคืนค่ะ อันนี้กลุ่มของเคลต้นโตของแนนนะคะ ถ้าใครอยากมาดูเข้ามาดูได้เลยนะคะ ต้นโตมาก อันนี้สูงเมตรกว่านะคะ อันนี้เป็น Dazzling Blue นะคะ ต้นโตมากเลย Dazzling Blue สูงเกือบสองเมตรแล้วค่ะ ต้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็ต้องใช้มีเพื่อนที่ถามแนนว่าแนนเอาไม้มาปักทำไมนะคะ ก็คือเขาต้นสูงค่ะ แล้วก็เพื่อป้องกันเขาล้มนะคะ ก็ต้องปักไม้แบบนี้ค่ะ อันนี้คือกลุ่มของเคลต้นใหญ่นะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นเคลรุ่นกลางนะคะ แนนเพิ่งลงกระถางไปสองสัปดาห์นะคะ รุ่นกลาง ใครที่สนใจอยากเข้ามาดูก็ได้ค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ อันนี้เป็น Scarlet Kale นะคะ เคลสีม่วงค่ะ ตอนนี้ได้รับแดดนะคะ ก็จะเริ่มม่วงแล้ว นี่ขนาดถ่ายตอนกลางคืนยังสวยเลยนะคะ แล้วก็เคลใบหยิกต่างๆนะคะ ศัตรูอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มักพบบ่อยนะคะ ก็จะเป็นพวกตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตนนี่กัดก้านขาดเลยค่ะ ก็ต้องคอยส่องนะเขานะคะ แล้วก็แนนจะฉีดบิวเวอเรียมีแล้วก็เมทาไลเซียมนะคะ เพื่อป้องกันพวกเพลี้ยแล้วก็แมลงค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยที่แนนฉีดประจำนะคะ ทุกสัปดาห์เลยก็จะเป็น บี ที นะคะ หัวเชื้อ บี ที แนนมีนะคะ บี ที ก็ใช้ดีค่ะ ฉีดแล้วเขาก็อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ อุ้ยตัวนี้สวยมากเลย ใบสีม่วงนะคะ ตัวนี้ความจริงแล้วใบเขาออกสีม่วงๆนะคะ เป็นตัวนี้เป็นเรนโบว์เคลนะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วตรงนู้นนะคะ สวยๆเลย นี่คือรุ่นกลางๆนะคะ เดี๋ยวแนนสาดไฟไปดูนะคะ ตัวนี้จะใช้ไฟฉายถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยมากเลย ต้องมาดูช่วงค่ำนะว่าแนนทำงานประจำนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเขานะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็เป็นสีม่วงนะคะ อันนี้เป็น Dazzling Blue นะคะ Dazzling Blue จะมีลักษณะคล้ายกันกับไดโนเคลนะคะ แต่ว่าก้านของเขาจะสีม่วงค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นสีม่วงก้านสีม่วงแล้วก็ต้นสูงใหญ่นะคะ เป็น Dazzling Blue ค่ะ นู่นสูงสูงนู่นก็เป็น Dazzling Blue นะคะ แล้วก็ใบหยิกๆสีออกม่วงๆตัวนู้นนะคะ อันนั้นเป็นเรนโบว์เคลต้นใหญ่นะคะ ต้นสูงเลย ตัวนี้ก็เป็น Dazzling Blue นะคะ สวยมากนะคะ อ่าไดโนเสาร์นะคะ ไดโนเคลค่ะ ปาล์ม Kale นะคะ ต้น Kale ใบยาวนะคะ ต้นสวยมากเลยนะคะ นี่ ต้นใหญ่มากนะคะ ใครที่มาเจอ Kale แนนในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าฝนไม่ตกนะคะแนนอยากให้มาดูในช่วงสัปดาห์นี้เลยว่า Kale ต้นสวยแล้วก็สูงมากนะคะ สวยมาก อยากได้ก็ต้องมาอุ้มเอาเองนะคะสำหรับต้นโตแนนส่งให้ไม่ได้นะคะ เขาต้นใหญ่มากแล้วก็มีน้ำหนักนะคะ ก็ถ้าอยากได้ก็มารับเองเลยนะคะ ที่สมุทรปราการนะคะ ก็โทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์เข้ามานัดแนนได้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ ให้เลือกเองเลยค่ะ อยากได้ต้นไหนก็เลือกได้เลยนะคะ สวยมากเลย สำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่อยู่ไกลนะคะ ไม่สามารถมาดู Kale ของแนนได้นะคะ ก็ทักเข้ามาได้ค่ะ เพราะว่าแนนมีต้นสองเดือนนะคะ ที่แนนส่งไปรษณีย์นะคะ อี เอ็ม เอส ค่ะ วันถึงสองวันถึงนะคะ ส่งภาคใต้ประจำนะคะ อ่า ก็มีลูกค้าของแนนส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าทางใต้นะคะ ภูเก็ตกระบี่ แถว อ่า ส่งถึง นราธิวาสก็มีนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกลุ่มของเดือนกว่าถึงสองเดือน อันนี้เดือนกว่านะคะ ต้นยังไม่ใหญ่มากนะคะ เดือนกว่าก็จะมีหลายสายพันธุ์ค่ะ ก็สั่งเข้ามาได้นะคะ อันนี้ส่งลงกล่องนะคะ ลงไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศนะคะ ใครที่อยากได้ก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ในส่วนของต้นสองเดือนนะคะ อันนี้สองเดือนนะคะ ที่แนนส่งอยู่นะคะ ก็จะมีที่ตอนนี้โตแล้วก็พร้อมส่งก็จะเป็นไดโนเคลนะคะเนี่ยค่ะ ไดโนเคลนี่ต้นสองเดือนนี่ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่สูงมากเลย แต่ถ้าสูงเกินไปแนนส่งลงกล่องไม่ได้นะคะ แนนก็ต้องคัดเลือกเอาต้นที่ยังไม่สูงมากนะคะ แล้วก็จะเป็น Kale ใบหยิกค่ะ ส่วนกลุ่มนู้นไกลๆนะคะ ที่เห็นจะเป็น Kale หยิกสีม่วงนะคะ แล้วก็จะมี Red Russian ค่ะ เรนโบว์เคล แล้วก็ Dazzling Blue อ่า แซมไปนะคะ แนนไปไม่ได้ตอนนี้ เนี่ยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แปลกใจว่า แนนปลูกผักยังไงถึงได้สวยแบบนี้นะคะ แล้วก็มีวิธีการดูแลยังไง รวมถึงการปลูกผักและวิธีการปลูกผักต่างๆ ก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกับแนนได้นะคะ ในเพจ Jidapa Garden ของช่องทาง Facebook นะคะ แล้วแนนก็มีเพจใน Facebook หลายเพจนะคะ ก็เข้ามาคุยกับแนนได้เลย แต่ถ้าจะสะดวกก็คือแนนจะสะดวกคุย แนนจะสะดวกคุยผ่านทางไลน์นะคะ ใครที่อยากเข้ามาคุยกับแนนเป็นการส่วนตัวก็ให้ทักไลน์แล้วก็แอดไว้เลยนะคะ ก็พิมพ์ข้อความทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวแนนมีเวลาว่างแล้วแนนก็จะเข้าไปคุยกับเพื่อนๆนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ เป็นพื้นที่เล็กๆค่ะ ไม่ใหญ่มากนะคะ พื้นที่เล็กๆก็ปลูกได้นะคะ ก็ต้องขยันดูแลแล้วก็มาสอดส่องทุกวันแบบนี้ค่ะ ตอนกลางคืนก็แนนก็มาส่องดูนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือการรดน้ำ Kale ควรจะรดช่วงเช้านะคะ แต่แนนรดไม่ได้ เพราะว่าแนนทำงานก็เลยต้องรอเลิกงานแล้วก็มารดช่วงเย็นค่ะ ช่วงไหนที่ฝนตก ดินแฉะก็ไม่ต้องรดก็ได้ค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องรดน้ำอ่าล้างดินออกจากใบของต้นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้เกิดการติดเชื้อแล้วก็ใบเน่าต้นเน่านะคะ ล้างใบออกค่ะ พรมใบให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ วันหยุดแนนจะมาฉีด บี ที แล้วก็บิวเรียเมทาไลเซียมให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ว่าทำยังไงผักถึงจะสวยโดยที่ไม่มีหนอนนะคะ ก็อาจจะมีบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ก็ใช้สารชีวพันธุ์เพื่อป้องกันพวกหนอนแมลงค่ะสำหรับวันนี้แนนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของแนนนะคะ จนจบคลิปสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ